สวัสดีครับ โอ้โห ฝนตก เดี๋ยว วันนี้ก็จะไปสตาร์ทสักหน่อยครับ ไม่ได้สตาร์ทนานแล้ว เดี๋ยว จอดนานเดี๋ยวสตาร์ทไม่ติดครับ โอเค โอ้ มืดตึ๊บ ชึบ ติดหรือเปล่า เอา โอเค เนี่ย ไฟอันเนี้ยทุกคน ไฟเตือนเบรกห่างอ่ะ มันไม่หายครับ มี FC คนหนึ่งบอกว่าน้ำมันเบรกหมดหรือเปล่า ผมก็เอาไปเติมแล้วจนเต็มเลยอ่ะ มันก็ยังเตือนอยู่นะครับ มันน่าจะช็อตตรงไหนสักอย่างนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้มันก็สะท้อนหน่อยครับ เดี๋ยวปิดให้ดู ไม่ชัดอีกเหรอ อันนี้จะเป็นลมเนาะนะครับ ควันหน่อยครับ ไม่ได้สตาร์ทนาน อ๋ออันนี้หลุดซะแล้ว เฮ้ย อันนี้มันหมดแล้วนี่หว่า อันใหม่อยู่ไหนนั่นนี่ ต่อแล้วแหละครับ แต่ว่าลืมเอามาใส่ ป้ายภาษี จะแปะไว้ตรงนี้ ฮึบ เดี๋ยวก็หลุดเหมือนเดิม เดี๋ยวจะเอาออกไปทำความสะอาดหน่อยครับ วันนี้ก็มืดแล้ว ไว้วันหลังแล้วกัน ทำความสะอาดด้านในอ่ะ ดูดฝุ่นหน่อยครับ อันนี้ผมก็กลับมาใส่หัวเกียร์อันเดิมแล้วนะ อันเก่า เพราะว่า ช่างน่าจะตั้ง เซฟเกียร์มันอันเนี้ย เวลาใส่เกียร์6อ่ะ มันเบียดเนี่ย ดูสังเกตดูนะครับ ถ้าหัวยาวอ่ะ หัวเก่าอ่ะ30 เซนอ่ะ มันเกียร์6มันจะเบียด นะครับ เกียร์6เบียดพวงมาลัยเลยใส่ยากก็ใส่อันเก่าดีกว่าครับ ปลอดภัย ใช้ได้ไหมเนี่ยใช้ได้เหมือนเดิม โอ้แอร์เย็น ไหนลองเบอร์2สิ เบอร์2นี่หนาว หนาวเลยแหละ โอ้โห ขึ้นทุกอย่างครับไม่ขึ้นแต่วัดรอบอ่ะ ผมก็เห็นหลายคันนะที่มันไม่ขึ้นอ่ะ เด็กกล้านะครับ บางนี่เห็นไหมบางทีมันก็ขึ้นบางทีมันก็ไม่ขึ้นเนี่ย ดูมันกระดิกอ่ะ ไม่รู้เป็นกะอะไรครับ นี่ มันน่าจะเป็นกับเซ็นเซอร์อะไรสักอย่างหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ ดูไม่เป็นด้วยสิ ก็ขึ้นทุกอย่างครับ ความร้อน ลม น้ำมันนี่ผมจะบอกว่าตอนที่ผมซื้อรถมาน่ะ ผมขี่แบบไม่มีเกน้ำมันน่ะหลายปีมากเลยนะทุกคน แบบก็ อาศัยแบบว่าถ้าเติม เนาะเติมตอนเช้าอย่างเงี้ย ก็ ตอนพักเที่ยงหรือว่าตอนบ่ายก็จะลงไปเปิดดูครับว่าน้ำมันเหลือเยอะไหมนะครับขับแบบนั้นมาโหหลายปีนะครับ เพิ่ง ถ้าใครจำได้ก็ ผมเพิ่งทำตอนที่ผมไปปลูกมันอยู่สารคามอ่ะ นะครับ น่าจะ2 ปีที่แล้วหรือเปล่า ขับมาตั้ง4 ปี 5 ปีแล้วครับประมาณนี้แหละ ก็ไม่ได้ทำนะ ก็มีโอกาสก็เลยแวะเข้าไปทำอยู่ร้านจูเนียร์ครับ ให้ช่างเขา ไล่สายไฟให้ ก็กลับมาใช้ได้ครับ แกก็ทำแป๊บเดียวนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนแกรู้เนาะว่ามันเป็นตรงไหนนะครับ ช่างไฟที่อยู่ร้านจูเนียร์ ประมาณ30 นาทีแหละใช้ได้แกก็ไล่สายไฟอยู่ตรงถังน้ำมัน เช็คตามฟิวตามอะไร เห็นแกพันพันพันแป๊บเดียวได้ นะครับ อย่างว่าเนาะคนเรามันถนัดคนละอย่างแกก็ถนัดไปทางนี้ อันนี้ก็ฝนตกครับ ก็ ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเลย ตอนนี้ก็น่าจะทำงานกันไม่ได้ครับ ฝนมันตกอย่างนี้ก็ จอดจอดไปครับ บางทีอ่ะหน้าฝนนะครับ มีงานวิ่งถามว่าดีไหมมันก็ดีนะ ถ้า อยู่บ้านไม่มีอะไรเนาะไม่มีอะไรทำ ออกไปวิ่งมันก็ดีครับ เหลือนิดๆหน่อยๆก็พอได้ใช้ไป นะครับ บางทีเอา ปาดทาง ฝนตกสมมุติฝนตกวันนี้พรุ่งนี้เช้า แดดออกปาดทาง ที่บ่อวิ่งได้แล้วออกจากบ่อได้ ไปปาดทางที่เทอีก ไปจอดรอคิวกันที่เทอีกลำบากนะครับ หน้าฝนนี่ ไปรอคิวกันที่เทอีกกว่าจะเทได้ บ่ายมาฝนตกอีก โอ้ยับ เจอมาทุกรูปแบบครับ อันนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ ฝนแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยครับ ผมก็ อยู่บ้านก็ มีอะไรทำก็แก๊กๆเช็ครถเกี่ยวไว้ครับ พอดีเขาจะมาเอารถเกี่ยว ก็ไม่รู้ว่า จริงแท้หรือเปล่านะ เห็นเขาบอก มีเพื่อนนี่ อันนี้ใส่ตั้งแต่ ใส่นานแล้วนะตัวนี้ อยู่ในรถนานแล้วครับ ตากแอร์สบายใจชมเพื่อนอยู่ข้างนอก <laughs> เนี่ยไฟตัวเนี้ยมันเป็นไฟบ้านนะทุกคน มันเป็นหลอดไฟบ้านนะ ผมก็ไปซื้อมันเคยขาด ผมก็ไปซื้ออยู่ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า เอามาใส่ก็โอเคก็ติด มันจะมีแผงแปลงตรงนี้แหละ ตอนแรกผมก็นึกว่า เอ๊ะมันใช้ไฟรถหรือเปล่า ใช้ไฟ24 โวลต์หรือเปล่าหลอดมันอะ จริงๆแล้วมันเป็นไฟบ้านเลยนะครับ หลอดไฟบ้าน220มืดแล้วทุกคน ฝนก็ยังตกไม่หยุดเลยนะ อ่ะโอเคครับสำหรับที่นี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไม่กล้าเบิ้ลแรงนะ มันค่ำแล้ว ปิดตรงนี้ก่อนแล้วกัน เปิดพัดลม ไล่ความชื้นหน่อยครับ ไล่ความชื้นในตู้แอร์หน่อย ตอนนั้นน่ะ ทุกคน ปีที่แล้วอ่ะ ที่ผมวิ่งงานอยู่สุรินทร์กับเสี่ยอันกลับมาแล้วมาจอดไว้เลย ไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ดอะไรเลย โอ้โห เดือนกว่ามั้งครับ กว่าจะขึ้นมาดูมาเช็ดมาอะไร จะบอกว่าเนี่ย ตามพวกเนี้ย มันขึ้นรานะทุกคน เออ แปลกนะ ขึ้นราเฉยครับ ก็เราต้องขยันขึ้นมาเช็ดหน่อยครับ ถ้าจอดนานๆอ่ะ เหมือนเราเช็ดแว็กตลอดเนาะ อ๋อ ไอ้นี้ดิ้น <laughs> วัดรอบดิ้นครับ เหมือนเราเช็ดตลอดแล้วทีนี้เราไม่ได้เช็ดน่ะ อยู่ดีๆมันขึ้นราเฉยครับ แปลกเหมือนกันนี่ ตามพวกเนี้ย อ่ะ โอเคครับผม ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ